ผมกิติเดชจิ๋วสวัสดิ์เป็นหัวหน้าสวนสราญรมย์นะครับสาธารณสมบัติคือสมบัติส่วนรวมใช่ไหมของของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเเมื่อเป็นส่วนรวมเนี่ยเราก็จะต้องคงในการดูแลและบำรุงรักษาร่วมกันนะครับสำคัญที่สุดคือถ้าขาดการดูแลบำรุงรักษาโดยประชาชนเยาวชนร่วมกันเนี่ยมันก็จะดูแลยาก
ผมชื่อสุชาติเปลืองเจริญครับ ผมทำงานอยู่กองสวนสาธารณะสิ่งแวดล้อม
ชื่อน้อยคงกมลค่ะ แล้วทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ
ชื่อนางอภัสราสถานค่ะ เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารสายสองจ้ะ
นางสุนันทาหวังบำรุงอายุ สี่สิบสาม ปี ทำงานกทม
ปัญหาที่เสียหายมากคือ มันเกี่ยวกับการเด็ดดอกไม้อะไรพวกนี้ อย่างสมมติว่า ข้าวของของส่วนทางราชการเนี่ยถ้าอนุรักษ์ได้ก็อนุรักษ์ไม่ใช่ว่ามาโยกให้มันพังให้มันหักบางทีถังขยะมันเป็นไฟเบอร์พลาสติกอะไรเนี่ยบางคนก็วิ่งชนอะไรเงี้ยหลบกันคนเยอะอะไรเงี้ยทีก็แตกมั่งอะไรมั่งก็อยากจะให้เขาวิ่งตามที่ช่องที่ให้กำหนดไว้ทางตามทางนะครับ
ส่วนมากบนรถเมล์ก็จะเป็นนักเรียนตีกันนะคะ อ๋อแล้วขึ้นแล้วก็มาอยู่ตรงหน้าประตูค่ะ ไม่ค่อยเดินเข้าข้างใน บางทีมีขยะอะไรก็ยัดตามร่องตามอะไรของเบาะอะค่ะ ก็เวลาถ้าเขียนถ้าอะไรแบบนี้เราก็ต้องมาคอยรักษาเนาะมาคอยหาอะไรมาเช็ดอะไรเงี้ยมันก็ลำบากอยู่นะคะ
ประชาชนนี่แหละที่ทำความขยะอย่างถุงขยะพี่มีวางไว้ให้แล้วนะเขาไม่ใส่เขากินปุ๊บวางแก้วไว้บนที่นั่งของป้ายรถเมล์ใบปลิวอ่ะเขาชอบมาติด ติดมากเลยแล้วก็เก็บได้เก็บทุกวัน งานกวาดก็เยอะอยู่แล้วแหนมแต่งานติดใบนั่นน่ะใบปลิวอ่ะใบเงินด่วนเงินอะไรอย่างเงี้ย คนที่มาติดเนี่ยเห็นเลยพอเราบอกว่าน้องจะติดทำไมอ่ะเขาก็บอกว่าป้ามีหน้าที่ทำก็ทำไปผมมีหน้าที่ติด ว่าอย่างเงี้ย วัยรุ่นด้วยแล้วเราก็ไม่ค่อยกล้ามากเดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายเรากลัว ความสกปรกความของความของคนมักง่ายอ่ะทำมาหกปีก็อยู่ ยิ่งเพิ่มอ่ะยิ่งคนเที่ยวมากยิ่งเพิ่มมากยิ่ง สังคม
ก็เลอะแบบมันน้ำมันเปียกแฉะตลอด เขียนตามไอ้ผนังเบอร์โทรอะไรต่ออะไรมันเขียนไว้ว่าถ่ายที่ไปเข้าห้องน้ำไม่ทันเงี้ย อยู่ตรงหน้าประตูเลยต้องคอยเช็ด <laughs> ต้องทำไม่ท้อค่ะต้องหน้าที่ต้องทำ
อย่างห้องน้ำสลานลมเนี่ยเราอยู่ใกล้สนามหลวงเราอยู่ใกล้คลองคูคลองคูเมืองเดิมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาใช้ก็หลากหลายเมื่อมาใช้หลากหลายเพราะฉะนั้นคนที่ช่วยดูแลสำคัญที่สุดคือประชาชนและเยาวชน
ไม่ท้อครับรู้สึกว่ามันจะมีความสุขมากเลยเพราะมันอยู่กับต้นไม้ดอกไม้อากาศที่ดีมากเลยแล้วเราทำเนี่ยก็แบบ มันเพลินนะครับ คือเงินเดือนก็ไม่มากมายแต่ว่ามันมันมันคิดไปคิดมาทำไปทำมามันก็มีความสุข
พอรับหน้าที่แล้วทำไม่ท้อ ไม่ท้อกับการทำงานนะแต่ท้อกับ คนที่ทำให้สกปรกท้อกับคนที่ทำให้สกปรกในเมื่อเราเป็นคนของรัฐดูแล้วใช่ป่ะเราต้องดูแลให้หมดอะที่ที่เรารับหน้าที่จากหัวหน้ามาเนี่ย แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาทำลายอย่างเงี้ย
คืออยากจะให้มีคนมาใช้สถานที่เราเยอะๆนะครับแล้วก็ แบบยังไงถ้าไม่มีคนมาเยอะเนี่ยพวกผมทำหน้าที่อยู่ในนี้นะจะมีความสุขมากเลยครับเพราะว่ามันปลื้มใจอ่ะ
ค่ะขอฝากน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มาใช้บริการบนรถโดยสารประจำทางนะคะ ก็อย่ามาใช้รถโดยสารเนี้ยเป็นเวทีที่ว่าระบายอารมณ์ใส่กันนะคะเขียนอะไรต่างๆนานาไว้บนรถอะค่ะช่วยกันดูแลรักษารถขสมกนะคะเพราะเป็น สาธารณประโยชน์ของทุกคนที่ต้องใช้ร่วมกันทุกคนนะคะใช้ในชีวิตประจำวันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยนะคะ
บอกน้องอย่าทำให้เลอะอะไรเงี้ยบอกจะทำให้เขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย
อยากจะวิงวอนนะเนาะให้คนที่นั่งที่ป้ายรถเมล์ช่วย ทานอะไรแล้วก็ไปใส่ถุงขยะที่วางไว้ให้จริงๆอ่ะของหลวงก็เป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนนี่แหละ อย่าทำเลยตู้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกเขาเลยมันอยู่ของมันเฉยๆ และที่สำคัญใบปลิวอย่ามาติดนะ อย่าติดบ่อยมาก ไม่ไหวแล้วเก็บไม่ไหวแล้ว บอกลูกทุกวันไปโรงเรียนเวลากินอะไรขยะใส่กระเป๋ากลับมาทิ้งบ้านแล้วลูกก็ทำตามทั้งสองคนเลยลูกของป้าแล้วเขาไม่เคยอายที่แม่เป็นคนงานกวาดถนนด้วย
หนึ่งอย่าทิ้งขยะนะตามสวนสาธารณะแล้วก็ให้รักษาความระเบียบเรียบร้อยคือว่า มีอะไรก็ให้ช่วยกันรักษารักษาหน่อยครับเพราะว่าเด็ดดอกไม้ก็อย่าไปเด็ดเพราะว่าของสิ่งนี้มันเป็นของเราทั้งหมดทุกคนครับ
ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมีส่วนเป็นเจ้าของเมื่อท่านเสียภาษีให้กับรัฐบาลแล้วเราก็ต้องช่วยกันดูแลและบำรุงรักษาไว้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ยั่งยืนนานต่อไปโดยเฉพาะเยาวชนจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ